ที่ท่านอาจารย์บอกว่าปฏิบัติธรรมะสมควรกับธรรมะเนี่ยผมอยากให้อาจารย์อธิบาย
สูงสุดนะคะคือการอบรมเจริญปัญญาเพื่อรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงสูงสุด
ให้ละเอียด แล้วก็ถ้าเริ่มต้นนะครับ
ก็ต้องมาจากขั้นต้นคือขั้นการฟังให้เข้าใจ
อันนี้ผมก็สนับสนุนนะทำปัญญาให้เกิดเรียกว่าวุฒิปัญญา ปัญญาที่จะเจริญได้อาศัยเหตุสี่อย่าง ก็คือหนึ่งการคบ สองการฟังคบต้องคบสัตบุรุษหรือคนที่มีปัญญานะครับ เข้าใจเรื่องธรรมะเรียกว่าสมัยก่อนก็เรียกว่าสัตบุรุษ สมัยนี้ก็เรียกว่ากัลยาณมิตรก็ได้ สองฟังธรรมของท่าน ธรรมของสัตบุรุษหรือของกัลยาณมิตรนะครับ ก็จะต้องประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ท่านจะไม่นำมาเลย เมื่อนำสิ่งที่เป็นประโยชน์มาเราก็ได้สติเกิดขึ้นในขณะนั้น เมื่อได้สติเกิดขึ้นปัญญาซึ่งความเข้าใจก็เกิดขึ้นพร้อมกัน อาศัยการฟัง ดังนั้นจึงต้องฟังบ่อยๆนะครับ สามมนสิการ เราฟังแล้วทุกๆคนเราฟังแล้วต้องพิจารณานะครับใคร่ครวญหาเหตุผล ว่ามันถูกหรือมันผิดอย่างไรว่าอารมณ์ที่กล่าวเป็นบัญญัติหรือเป็นปรมัตถ์สี่เป็นข้อที่สี่ปัญญาที่จะเจริญได้ ว่าธรรมานุธรรมปฏิปติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่เราศึกษาธรรมะทุกวันนี้ในข้อของภาวนา ธรรมานุธรรมปฏิปติก็ต้องเป็นภาวนานะครับ ไม่ใช่แค่เพียงศีลนะครับ ศีลก็เป็นกุศลการให้ทานก็เป็นกุศล แต่ว่ากุศลที่ประกอบด้วยทานด้วยศีลบางครั้งก็มีปัญญาบางครั้งก็ไม่มีปัญญา ถึงบางครั้งจะมีปัญญาแต่ปัญญาก็ไม่คมกล้าเหมือนปัญญาที่ทะลุได้ถึงรูปและนาม
สำหรับเรื่องของการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะ เพราะว่าที่ใช้คำนี้ค่ะโดยที่อาจารย์ก็ได้ยกเหตุผลมานะคะว่าจะต้องมีการคบสัตบุรุษแล้วก็มีการฟังธรรมะของท่านแล้วก็พิจารณาธรรมะแล้วจึงถึงปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะนี่เป็นเรื่องของการอบรมเจริญปัญญาจริงๆเป็นเรื่องของสติปัฏฐานซึ่งแสดงให้เห็นว่า หนทางถูกต้องนั้นคืออย่างไร เพราะเหตุว่าหนทางผิดเนี่ยค่ะมีมากการปฏิบัติธรรมะอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะจะปฏิบัติเรื่อยโดยที่ไม่มีปัญญาอะไรเลยก็จะปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจะเป็นการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะไม่ได้ ส่วนข้อปฏิบัติที่จะเป็นการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะนั่นก็คือว่าต้องคบสัตบุรุษ หมายความว่ารู้ว่าผู้ใดกล่าวถูกต้องมีเหตุผลแล้วก็เป็นเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริงที่พิสูจน์ได้ไม่ใช่ว่าคนนี้ชื่อนั้นเป็นสัตบุรุษหรือคนนั้นชื่อนั้นเป็นสัตบุรุษแต่ต้องเป็นเรื่องความเห็นถูกและก็คำพูดที่ถูกต้องด้วย ที่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ เหตุกับผลไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นนอกจากจะรู้ว่าใครเป็นสัตบุรุษแล้วก็ยังฟังธรรมะของสัตบุรุษแล้วก็พิจารณาธรรมะก่อนที่จะมีการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะ ซึ่งการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะนั้นไม่ใช่เราหรือว่าไม่ใช่ตัวตนที่จะปฏิบัติละฟังมาแล้วนะคะวันนี้จะปฏิบัติละไม่ใช่ค่ะ แม้ธรรมะทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนเพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมะก็คือมรรคมีองค์ห้าโดยปกติ คือสติมีการระลึกได้เกิดขึ้น ระลึกลักษณะของปรมัตถธรรมสภาพธรรมะที่มีลักษณะจริงๆที่ปรากฏนี่คือได้ฟังธรรมะของสัตบุรุษ รู้ว่าสัตบุรุษพูดถึงสิ่งที่มีจริง แล้วก็ แสดงหนทางที่ว่าปัญญาจะเจริญขึ้นได้ก็โดยการที่ เมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้วต้องเข้าใจแล้วนะคะสติจึงจะระลึกตรงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้ มิฉะนั้นแล้วถ้ายังไม่เข้าใจจะให้เป็นสัมมาสติระลึกอะไรก็ไม่ได้ทั้งสิ้นนอกจากเราใช้ชื่อ คือเรียกชื่อไปเรื่อยของไม่จริงก็เอาชื่อไปใส่เอาไว้ว่าเป็นสัมมาสติหรือว่าเป็นมรรคมีองค์แปดหรือว่าเป็นสติปัฏฐานแต่ว่าปัญญาไม่เกิดเลยแล้วก็ไม่ได้เข้าใจจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อมีความเข้าใจจริงถูกต้องในลักษณะของสภาพธรรมะแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราที่วันนี้จะปฏิบัติหรือว่าเมื่อไหร่จะปฏิบัติแต่เป็นขณะใดที่สติเกิดขึ้นขณะนั้นปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะคือสติปฏิบัติกิจของสติสมควรแก่กิจของสติ สภาพธรรมะแต่ละอย่างก็เกิดขึ้นปฏิบัติกิจของธรรมะนั้นสมควรแก่กิจของตนของตน ต้องเริ่มจากความเห็นถูกต้องในสภาพธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตนถึงจะเป็นการอบรมเจริญปัญญา เป็นเรื่องที่ก็ต้องฟังแล้วฟังอีก แล้วก็คิดไปอีกพิจารณาไปอีกจนกว่าสติระลึก